เฮงเฮงปังปังรวยรวยนะคะ โชคดีมีชัยเจ้าค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนา น้องมะนาวศรัทธาเชื่อมั่นและลงมือทำค่ะ กตัญญูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ โชคดีมีชัยเฮงเฮงปังปังรวยรวยเจ้าค่ะแคล้วคลาดจากอันตรายจากสิ่งไม่ดีนะเจ้าค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนา สาธุ สาธุเจ้าค่ะ โชคดีมีชัยแคล้วคลาดจากสิ่งไม่ดีประสบความสำเร็จด้านธุรกิจการงานโชคลาภเจ้าค่ะ Every day I am pray Buddha one week one time lucky lucky.